สวัสดีครับ มาพบกับผมในรายการ Man U63 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นใหม่ครับ ไม่ใช่เอาชีวิตรอดนะครับ เป็นเซิร์ฟอะไรล่ะ เซิร์ฟออนไลน์นะครับ เซิร์ฟไลฟ์บอทเอสจีดีกว่านะครับ เอาละชื่อผมก็ชื่อว่าดูมี่ทีเฮดนะครับ skin ผมอันนี้ก็เป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ภาคเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ ลิ้นผ่านกัน skin ผมก็เป็น skin จิมมี่เหรอวะจำไม่ได้ skin มาครับ Story Mode เออใช่ใช่ใช่อ่าเข้ามา ผมจะต้องชนะให้ได้ ผมจะไม่ทำให้ทุกคนอับอายเลย ปัญญาอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้วะอ่าไปทางนี้อืมเอาทำไมไม่เด้งวะไม่รู้อืมข้อไหนดีอันนี้ดีกว่าจะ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 ฮ่าฮ่าฮ่าอืมขอทีมด้วยดีกว่าโอเค วันนี้ผมจะเล่นเดี่ยวๆแล้วกันไม่เป็นทีมละสามสองหนึ่งไปแล้วครับ ว้าวอืมเอาอะไรดีเอาอะไรดีเหมือนมาช็อปมาห้างเลยเอาไปก่อนละว้ายเกือบไปแล้วฮึบชึบฮึบชึบฮึบชึบชึบชึบ อืม ใส่รองเท้าชึบ ชึบ อ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย กราฟสติ๊กมาหนึ่ง เออ มันโดนฉันด้วยใช่ไหม จริงตกครับตก ตก เอออะไรเนี่ย ทิ้ง ตก ลงไปดีไหมวะ ผมไม่ขี้ขาดอยู่แล้ว เฮ้ยใครอะโปนี่วะ ขี้กงขี้กงไอ้ขี้กงขี้กงไอ้ขี้กงไอ้ขี้กงขี้กงไอ้ ขี้กงเออ เออ เอ้ยลายะอ่า สัตว์ โอ้ย งั้นเล่นกินกัน ข้างในนี้ เอ้ย ถ้างั้นมันมีอะไรแล้ว งั้นผมขอกล่าวปิดคลิปแล้วกันครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่ามีคำพูดคำถามอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอ กราบสวัสดีลากันไปก่อน สวัสดี ครับ